บรรยากาศวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน วอล์กที่ฉันสิเป็นวอล์กปะค่ะ วอล์กอีฉันน่ะนะคะว่ามันมาหรือว่าฝนฟ้าน่ะค่ะพ่อพี่น้อง เลิศ ลุยค่ะ งานถอนเช่นเคยค่ะ ถอนยาย่าค่ะ ถอนยาย่าเช่นเคยค่ะ ยาย่าก็ไม่เคยจะลดลาวาศอก เธอก็ไม่เคยท้อเหมือนกันค่ะ ยาย่าตั้งใจเกิด เธอเธอก็ตั้งใจถอนค่ะพี่น้อง เลิศบ่คะ แต่ตอนนี้สิถอนได้ซ้ำใดคะพระพิรุณกำลังสิมาแล้วจ้าพระพี่น้องเจ้าขา เลิศ เอาว่าเดินมาแล้ว วาย ฝนมาแล้วค่ะ เธอหัวกะมา ดีดีดอกฝนนั่นน่ะ ดีจังเลย ดีจังเลยฝนน่ะ ตกทุกวันเลยค่ะช่วงนี้ พระพิรุณนะคะ มาบ่อยมาก กลางวันก็ตกกลางคืนก็ตก เลิศ เลิศมากจ้ะแม่ ว้ายลมพัดวือๆมาแล้วค่ะ น้องกะเพราเงินกะเพราทองที่เธอปลูกไว้ ก็รอดอยู่นะ ก็รอดจ้า รอดบ้างตุยบ้าง น้องกะเพราเงินกะเพราทอง วายมาแล้วปอกแป๊กมาแล้วค่ะ ปอกแป๊กมาแล้วจ้า พี่น้อง มาแล้วค่ะ บ๊ายบายปิดบล็อกเพียงแค่นี้นะครับฝนมาแล้วจ้า